ก็คือเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ นั่งรอที่ศาลา เดี๋ยวเดินเดี๋ยวพาเข้าไปนี่ค่ะ รบกวนน้องยืนตรงนี้ก่อนนะคะ พอไหมคะเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเอาเสื่อมาค่ะ ดีค่ะเดี๋ยว น้องๆก็คือมานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะเชิญนั่งตรงนี้ได้เลย
พี่ตาเป็นอุปถากพระอาจารย์คึกฤทธิ์ตัวแทนคณะศิษย์ของวัดนาป่าพงนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเดี๋ยวพี่ตาจะไปมากราบเรียนพระอาจารย์ให้นะคะแล้วเดี๋ยวกราบนิมนต์พระอาจารย์มาที่นี่ให้นะแล้วเดี๋ยวพอท่านมาน้องก็กราบนิมนต์ เพื่อแสดงธรรม นะคะโอเค
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ กับผมพันโท ทนงศักดิ์ สุทธิดี ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 ได้นำกำลังพลของหน่วยกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 และหน่วยดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 29 จาก จังหวัดสกลนคร ได้มีโอกาสดีได้มาฟังธรรมของพระตถาคต ซึ่ง หน่วย มียอดกำลังพล ทั้งสองหน่วย 129 นาย นมัสการพระอาจารย์ได้แสดงธรรมให้กับ กำลังพล
แต่นี้คำพระศาสดามาจากไหนสิ่งที่อาจารย์ ทรงจำและถ่ายทอดให้พวกเรามาจากไหน อาจารย์เองก็สงสัยเหมือนกันว่า อ้าว แล้วคำที่เราเรียนรู้นี่มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ต่อไปให้กำลังพลได้ประกาศตนพร้อมกันตาม ที่กล่าวนำ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาสิทธิของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิของพระองค์ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสรณะ ตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สาธุ อนุโมทนาทุกๆคนเนาะ จะเปลี่ยนได้รับความอนุเคราะห์จากอุปถาก
เห็นไก่กล่องเล็กไป สำหรับสองน้องเดี๋ยวไม่อิ่ม
เดี๋ยวไม่อิ่มตัวพวกเราไม่อิ่ม
ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
อนุโมทนานะ
อ๋อ บัสด้วยเหรอ
เป็นรถบัสครับทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเอาเดินทางปลอดภัยนะคะ
ถือว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ ยกกำลังมาที่นี่เลยครับ ก็ ชื่นใจครับอาจารย์
ที่เดินทางกลับเลยใช่ไหม